เอาละครับ กลับมาสู่ช่อง PARTY PeeTan และวันนี้เราอยู่กับเกม SOLAR PUNK เป็นตัวเกมเวอร์ชัน demo นะครับของตัวเกมนี้ มันสามารถเล่นแบบ multi ได้ ถ้าตัวจริงมานะพอดีว่าผมเห็นวิดีโอแล้วมันน่าสนใจดี ผมก็เลยลองเอามาให้ ลองมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ตัว beta เอ้ยตัว demo ไอ้ตื่นขึ้นมา มองตามนกไป ไม่มีอะไร มันสว่าง สว่างซะเหลือเกิน เท่าที่ทราบมาก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดอะไรอย่างนี้ ทำอะไรได้มั่งล่ะ นี้เป็นการ craft ต้องใช้ stick กับ stone เก็บของตามพื้นเหรอ setting ของเกมนี้คร่าวๆก็คือ เราอยู่บนเกาะที่ลอยได้ แต่ว่าเราต้องทำอะไรต่อ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ้ย stick กด E เก็บ stick อีกอันหนึ่ง หิวไฟ โอเค กด F ครับของ เอาเป็นครับ axe มาก่อน โอเค โอ้โห เป็นการตัดที่ไม่มีแรงเลย เป็นการตัดที่แรงน้อยมาก โอเค เราก็ได้ของที่เราตัดไปมาเลยทันไม่ได้ อันนี้เก็บได้ เบอร์รี่กับเมล็ดเบอร์รี่ โอเค คลิกซ้ายกิน เป็นการตัดไม้ที่ ฉันไม่มีแรง เอาขอเอาเบาๆเอาก็ได้ อันนี้ ไมสโตนวิท เราต้อง craft pickaxe เราต้องหาหินเพิ่ม บางอันก็เป็นหินจริง บางอันเป็นหินประกอบฉาก ถ้าเราจะ craft pickaxe ต้องใช้หิน 3 อัน นะ อันนี้ไม่ใช่หิน อันนี้คือ clay ดินเหนียว มีไหม มีหินแถวนี้ มีหินแถวนี้ โอเค อันนี้เราก็ craft axe ได้แล้ว เอ้ย pickaxe ได้แล้ว การควบคุมพื้นฐานก็ตามสไตล์เกมเอาชีวิตรอดเลยครับ ก็อันนี้เราเห็นคือ F ครับของ Tab เป็นเปิด Inventory เปิดคลังเก็บของ กด Shift สามารถโยกขึ้นลงได้ 1 2 3 4 5 6 อะไรอย่างนี้ เอาล่ะ เราต้องหาเหมือง ไม่ใช่ เราต้องขุดเหมือง ไม่ เหมือนเดิมเลย เคาะแบบไม่มีแรง อ๋อ เราต้องกระเทาะหิน หรือเปล่า ใช่ ใช่ไหม ใช่ โอเค ต่อไปครับ ครับโปร ครับแฮน ครับ crafting workbench บนเกาะนี้จะเป็นเกาะของเราเลยหรือเปล่า มันคือเกาะ โอ้ ตรงนั้นมีน้ำ ตรงนี้ก็ น่าตกไป ซีมอง แงเก๋ เรามาเริ่มที่ ติดน้ำไว้ก่อนแล้วกัน ไปก็ ครับ ไฟนี้ของตกแต่ง Animal เราสามารถคราฟสัตว์ได้เหรอ คืออะไรวะ ต่อไป น่าจะต้องปลูกเหรอ ปลูกได้ไหม ปลูกตรงไหนได้มั่ง อ๋อ เราต้องใช้สิ่งนี้สินะในการทำ พรวนดิน เรียบร้อย ปลูกลงไป อ๋อคลิกค้างไว้ โอเคเราก็พร้อมรดน้ำเรียบร้อยครับต่อไปเขาบอกว่าให้เรา research build a research table เราต้องการไม้กับ ผมจะไปหาจากไหนอะ ต้อง craft ค้อน craft ค้อนต้องใช้ stick น่าจะ craft ด้วย มาได้ hammer มา craft เตียง นี่ไงเจอแล้วอ๋อต้องใช้ cotton ในการทำผ้า แล้ว cotton หน้าตาเป็นยังไงล่ะทีนี้ ได้ใบไม้เอาล่ะคำถาม cotton หน้าตาเป็นอย่างไร หรือว่าสิ่งนี้หรือเปล่า ไม่น่าใช่ ไม่ใช่ cotton หน้าตาเป็นแบบไหนล่ะครับคุณผู้ชมเอาล่ะผมจะหา cotton เจอหรือไม่ ในวันนี้เนี่ย อ๋อค้อนไว้บิวอาคารโอเคเอ๊ะนี่ไง cotton อยู่ๆก็เจอเยี่ยมเลย ไม่มีอีกไหม ตรงนั้นหรือเปล่า ใช่หรือไม่ใช่แต่ต้องขึ้นสูงกว่านี้ก่อนแล้วค่อยลงมา ตามหา cotton กันต่อตอนนี้ผมมี cotton อยู่4อันลองดูจากที่สูงๆก่อน เห็นมันมีเกาะอื่นด้วยผมเลย อยากรู้จริงๆว่าผมจะไปเกาะอื่นได้หรือไม่ ถ้าตรงไปแล้วก็ซีม่องแน่นอนจำได้ว่าแถวๆนี้นี่ไง cotton ไม่ใช่ เราจะเดินสำรวจรอบๆเกาะนี้กันก่อนนะครับคุณผู้ชมถ้าได้ cotton อีกสักอันหนึ่งก็ อันนี้เราทุบด้วย อ๋อเป็นหินเราก็น่าจะเพาะได้โอเคเปิดทาง เบอร์รี่เดี๋ยวไปกินเฮ้ยก่อนนั้นมีน้ำตกลง เรากลับที่โต๊ะค้าของเราดีกว่า โดดลงน้ำไม่น่าเป็นไรโอเคผมขอโทษเจ็บเกือบตาย เอาล่ะต่อไปเราก็ กระดาษต้องใช้กี่อันในการทำโอเคขาดไม้ ตัดไม้เราก็ตัดไม้สิยากอะไร ตัดไม้แบบไม่มีแรงจะตัดเลยอ่ะ โอ้มทับหัวตาย เอาละ Research Table ก็ต้องการผ้าอีก ต้นมา เราปลูกไว้ใกล้ๆกัน ทำสวนแป๊บหนึ่ง เบอร์รี่ cotton มี4อันโอเค ทำเพิ่มอีก4แปลง อ๋อเพราะเราปลูกไปแล้ว1อ่ะอย่าลืมรดน้ำน้ำหมดเติมแป๊บ เสียงมันดูดน้ำโอเค รอโต ระหว่างนี้ก็เดินสำรวจโอ้ยตีไม่ถึง แล้วเดี๋ยว มีต้นไม้ให้เราปลูกเราปลูกไว้หน่อยเอ้า เพิ่งเห็นว่าข้างหลังเราก็มี cotton เหมือนกัน เราก็ไปเดินหาตะไกลเชียว ทางนี้มีอะไรไหมนะ อันนี้ก็จะเดินวนมาทางจุดที่เราเริ่มต้นโอเค เมื่อกี้เหมือนเห็นสิ่งก่อสร้างหรืออะไรสักอย่างตอนเรามองจากมุมบน เอ๊ะนั่นอะไร มาเป็นยานเชียว นี้เราต้องเดินวนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม เราวิ่งได้แล้ว เมื่อเราอิ่มเราก็วิ่งได้ขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้อย่างนั้นหรือ เช่น นี่เรามีบันได เราสามารถสร้างบันไดได้ พื้น นี่แหละฮะ เราขึ้นมาข้างบนได้ ถ้าเราสามารถสร้างไอเทมได้ เอ้า ตรงนั้นมีเรือ ขึ้นมาสูงไป <laughs> ผมว่าผมจะไปดูตรงเรือนั่นแหละ ในหัวใจ ลง ดูก่อน ผมจะไปเรือผมต้องไปทางไหนอะ ไม่น่าใช่ทางนี้ เราก็ขึ้น ถ้าเราสร้างได้เราก็ขึ้นตรงๆได้นี่นะ เพราะไม้ไม่พอ ตัดแป๊บ ยังดี ที่เกมเนี้ย ของที่ตัดมันเข้าตัวเลย หรือเปล่า นี่ไงเข้าเลยจริงด้วย เราไม่ต้องรอเก็บ เราก็ตัดแล้วเราก็ทำอย่างอื่นต่อรอได้เลย นี่มันต่อแบบ ต่อข้างๆกันได้แหละ ผมได้ Airship นี่อะไร ต่อแบบนี้มันก็ได้ ดูปลอมดิ <laughs> ไม้กับไม้ ได้ cotton มาเพียบเลย ผ้าได้ แล้วเราก็วิจัยเตียง เป็น collector เมื่อเราวิจัยแล้วเราก็สามารถสร้างได้ สร้างนี่หน่อย เพราะฝนตกอยู่ ก็โถไว้เก็บน้ำฝนแหละ แล้วเขาจะมีโถเก็บน้ำฝนให้เราทำไมในเมื่อข้างๆเราก็มีทะเลสาบอยู่ หรือว่าเกมนี้น้ำมีหมดเหรอ น่าสนใจนะ ถ้าเกมแบบนี้มีน้ำหมดนี่ก็บันเทิงเอาเรื่องอยู่นะ ระหว่างนี้ก็ตัดไม้ไปก็อย่าลืมปลูกคืนด้วยนะจ๊ะเด็กๆ ปลูกไปก่อน ตรงไหนปลูกได้ปลูกเลย ปลูกเสร็จแล้วก็ตัดต่อ ตัดแบบไม่มีแรง ถ้าเราจะสร้างเตียงเราต้องใช้สติ๊ก ต้องใช้ผ้าเพิ่ม อะไร เราพับผ้าได้อยู่แล้ว สติ๊กสักหน่อย โอเค ไม้ไม่พอ โอ้ ต้นนี้สวยผมเก็บไว้ดีกว่า โดดเด่น โดดเดี่ยว โดดเด่นอย่างโดดเดี่ยว ฮะ อุปกรณ์พัง ไม่เป็นไรครับใหม่ โอเค ตัดเสร็จ ตัดต้นอื่นรอได้เลย เพราะของเข้าตัวอยู่แล้ว น่าจะพอนะ สร้างเตียงได้แล้ว โอเค ไหนเตียง เตียงของฉัน วางไม่ได้เหรอ ก็มีพื้นก่อน นี่จะเป็นการเลือกรูปแบบอะไรนิดๆหน่อยๆ Glass โอ้ กระจกเลยเหรอ พื้นกระจก หรือว่าอันนี้ไม่ใช่พื้น อ๋อ พื้นอยู่นี่ อันนั้นมัน อ๋อ หลังคา โอเค พื้นคืออันนี้ ผมผิด โรเตท อ๋อ ต้องเอาขึ้นมาระดับหนึ่ง ตั้งเตียงไม่ได้ ต้องการไม้เพิ่ม ต้องการไม้เพิ่มก็ออกไปตัดไม้เพิ่ม แล้วทำไมผมต้องสร้างพื้นเป็นตัว L ผมเริ่มไม่เข้าใจตัวเอง ทำพื้นเป็นแบบขนาด 2 คูณ 2 เงี้ย ก็น่าจะสร้างเตียงได้ ผมไปสร้างเป็นตัว L ทำไมก็ไม่รู้ ต้องหาไม้เพิ่มไหม โอ้ เย้ อ๋อ ต้องสร้างเป็นบ้านสินะ ถ้าอย่างงี้ อ๋อ ขอคืนได้ โอ้ ขาดไม้อันนึง มืดแล้วอ่ะ มองไม่เห็น มืดแล้วมองไม่ค่อยเห็นเลย โอเคเรากลับมาสร้างบ้านกันต่อครับคุณผู้ชม หลังคานี่วางเตียงได้ยังวางเตียงได้แล้วไม่ปิ้งนะ sleep อย่างเดียวนี่แหละ Unlock Tier 2 Research โอเค กระต๊อบน้อยของเราก็สว่างเรียบร้อยแล้วจ้าซะเหลือเกินต้องใช้ cotton และ cotton อาหารเรา ทำไมบางอันยังชื้นอยู่บางอันไม่ชื้นแล้วนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นความตั้งใจของตัวเกมหรือเปล่าเราขยายแปลงสวนของเราหน่อย อาหารหลักของเราในตอนนี้เพราะผมคงไม่สามารถไปหาอย่างอื่นได้แล้ว ไม่รู้จะหาอาหารอย่างอื่นคืออะไรอะ <chuckles> ไม่ได้ศึกษาอะไรก่อนเลยครับคุณผู้ชมผมมาก็คือเล่นแบบสดๆเกมมันภาพสวยดีนะชอบแบบ กิมมิคเกาะลอยฟ้า อะไรอย่างนี้เกือบจะเป็นอิสระแต่ก็มีพื้นที่อยู่ในเกาะเท่านี้ ไม่รู้ว่าเราจะไปเกาะอื่นได้หรือเปล่าตอนนี้ก็เอาตัวรอด ในเกาะนี้ก่อน แล้วค่อยคิดหินไม่พอ เราจะคราฟของแต่ขาดหินแล้วก็เคาะหินอันนี้ได้ไหม สีเขียวๆอย่างนี้ได้ไหมโอเคได้เหมือนกัน ก็ไม่ใช่ครับผิดอัน ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อน ยังไงก็อุปกรณ์ได้ใช้ทุกอย่างอยู่แล้วครับ โอ้โหวิ่งเร็วจริงๆเลย เดี๋ยว cotton หมดแล้วเราจะไม่มีอะไรใช้อ๋อโอเคผมตาถั่วไปนิดนึง เมล็ด cotton อยู่ใน tab bar ของเราอยู่แล้ว เอาละต่อไป unlock tier 2 tier 2มี furnace เฮ้ยอะไรอะ Airship Dock น่าสนใจอันนี้น่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ Iron Tube Animal อันนี้ก็กระถางต้นไม้ตกแต่งเหมือนจะเป็นเบ็ดตกปลาแต่ว่าเป็น magnetic เป็นแม่เหล็กอันนี้ห้องนั่งเล่นอันนี้เป็น Lock in Demo โดนล็อกไว้อยู่ tier 3ด้วย Lock in Demo แปลว่าในเกมนี้เราก็เล่นได้ถึง tier 2 Unlock Candle ได้ furnace มา ต้นไม้เราก็เริ่มโตแล้วโอเคกระต๊อบน้อยของเรา นี้เราก็ หาแร่ไว้ก่อน ที่เราได้ furnace มา นี่คือแร่เหล็ก มีทั้งแร่ทั้งหินผสมกันโอ้ยตีไม่โดน น่าจะพอระดับหนึ่งเอาล่ะถ้าเราจะ craft furnace ต้องใช้หิน20ก้อนไป ไล่ทุบหินกันดีกว่าคุณผู้ชม นั่นมันทรายอ๋อทรายเอาไปทำกระจกได้ก็น่าจะคล้ายๆกับ เกมเหลี่ยมที่ว่าเอาทรายไปเผาได้กระจก ไก่ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ดูก่อน แบบ นี่ไงพังแล้วดีนะเราคราฟไปแล้วฮ่า ตอนนี้ก็ขุดแร่ไปก่อนขุดแร่ไปเรื่อย เรามีหิน32ก้อนแล้วเอาก้อนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันเลย อยากจับไก่ Furnace ตั้งไว้ นี่เราก็เผาแร่ต้องใส่วัดเชื้อเพลิงใบไม้ได้ไหมอย่างเร็วเลยครับหมายถึงว่าไฟที่หายไปเนี่ยอย่างเร็วเลยครับเราใส่ไป10ใบจะได้สักกี่ชิ้นกันนะ ระหว่างนี้เราปลูกต้นไม้รอดีกว่าต้นไม้หมดแล้วเดี๋ยวเราจะ เรียกว่าอะไรอ่ะ พวกวัตถุดิบพื้นฐานในการเอาตัวรอดตามทางข้างทางอะไรเงี้ยโอ้ยที่มันไม่พอที่กว้างๆมีนะแต่ไม่ปลูก ขาดน้ำขาดน้ำเราจะกินน้ำยังไง โอเคกินน้ำฝนได้ กินน้ำธรรมชาติไม่ได้แต่กินน้ำฝนได้ก็ make sense นะมั้งเพราะแบบก็น้ำธรรมชาติอาจจะมีสิ่งปนเปื้อน น้ำฝนสะอาดกว่าแต่ถ้าให้ดีก็ควรจะกรองทั้งสองน้ำนั่นแหละเพราะแบบช่วงนี้ฝุ่น PM 2.5 ก็เยอะ มีด้วยเหรอในเกมเนี่ย PM 2.5 ในเกมเอาล่ะ เราเผาไปได้ ใส่ไม้เข้าไป อ้อนี้ clay iron อยู่นี่ผิดก้อนไปเผา clay มาเฉยผิดอัน ดูแล้วมันคล้ายๆกันเกินไปสีคล้ายๆกันไม่ได้อ่านไม่ทันอ่าน เราจะลองสร้าง airship dock เลี้ยงไก่ได้ไหมอ่ะเมื่อกี้เจอไก่อ่ะ ต้นไม้มันโตเร็วจังคิดว่าตัดได้หรือยังหรือว่ามันควรจะโตกว่านี้อีกสักนิดนึงก็ดูแล้วต้นอื่นมันก็สูงใหญ่กว่าต้นที่เราปลูกอะนะต้นเนี้ย ตัดสักหน่อย อี อ๋อมองไม่เห็นมองไม่เห็น ต้นไม้ขาว ล็อกมาแล้วเราก็ลองคราฟดู ตรงไหนที่มันมีดอกไม้เยอะๆผมจะลองไปวางไว้ตรงนั้นตรงนู้นก็เยอะอยู่อ้อตบ อ้อโอ เค ผมคิดว่า วางรังผึ้งไว้ตรงนี้แล้วกันมันมีดอกไม้อยู่ผึ้งมาแล้วไปเผาต่อ เหล็ก7ก้อนพอยัง cotton ขาดผ้า พอไหมไม่พอต้องรอต้น cotton โต นี้เราเคลียร์หน่อยเราจะได้ขยาย สวน อันสวยงามของเราได้แล้วแบบนี้ต้องรดด้วยไหม หรือว่ารอมันโตอ่ะรดไปก่อนเดี๋ยวต้นไม่โตไม่รดน้ำต้นไม้เดี๋ยวมันไม่โตแล้วก็จะเสียเวลาโดยใช่เหตุเร็วต้องการ cotton โอ้เบอร์รี่ให้น้ำด้วยก็ผลไม้อะเนาะฝนตกอีกแล้วไอ้ขึ้นทำไมขึ้นไม่ได้ล่ะก่อนหน้านี้ยังขึ้นได้อยู่เลยขึ้นได้ละข้างบนนี้ก็โล่งดี ผมจะเคลียร์ต้นไม้ต้นเล็กๆก็เมื่อกี้อะไรเรืองแสงอยู่นั่น ไอยานอวกาศนั่นสินะ เคลียร์ต้นไม้ต้นเล็กๆเก็บต้นโตๆไว้เพราะสวยงาม ตอนนี้ไม่สวยเลยเอาออก ตกใจรังผึ้งของเราเอง นึกว่ามี monster ตอนกลางคืนอะไรอย่างงี้ damage ตกจากที่สูงเกมนี้ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ พอรับได้ โอ้ แสงก็สวยอยู่คุณผู้ชม 8 โอเค มีช่อง 1 ถึง 8 เนี่ยต้นไม้เริ่มโตแล้ว เราเข้าไปนอนดีไหม ต้นไม้น่าจะโตด้วยอะไรด้วย แกน sleep night อ้าว ยังไม่มืดเหรอ นี่ยังไม่มืดอีกอย่างนั้นเหรอ ต้องมืดแบบตอนมองไม่เห็นเลยสินะ ถึงจะเราก็รอ cotton โต เพราะว่า cotton เราหมด ทำอะไรไม่ได้ มาดูหน่อยก็ได้ คืออะไร ก็หนังสือสอนการ build airship เมื่อกี้ผมไปเก็บมาแล้ว เกี่ยวกับไฟฟ้า การเอาชีวิตรอด การหาของ วางไว้กับพื้นนั่นแหละ cotton มาแล้ว มาปลูก cotton เพิ่ม ใช่ ได้ research ไม่ใช่ reward reward รางวัล research แล้ว อยากสร้าง ต้องใช้ไม้ ต้องใช้เหล็ก เอาละ หลังบ้าน ได้เวลาตัดกันแล้ว cotton ยังพอด้วย จากที่ดูเมื่อกี้ ก็คือเหลือแค่รอเหล็กนิดหน่อย โอ้ย มองไม่เห็น มองไม่เห็น เข้านอนดีกว่า ขึ้นมา แงะตาล้างหน้า แปรงฟัน ปิดประตู นี่ น่าจะพอในการสร้างหรือยัง อ๋อ โอเค ขาดไม้ครับคุณผู้ชม ก็ตัดไม้ ไม้ 40 อ้าว ขวานพัง ไม้ เอาไม้หลังบ้านนี่แหละ ต้นไม้พอ ทำทางอย่างเงี้ย น่ารักจริงๆเลย ต้นเล็กน่ารัก แล้วดูต้นไม้ดิ มันเอียงไปตามลมทางเดียวกันหมดเลยอะ สวยอะ นี่มีไม้อยู่ เอาอีกสักต้นหนึ่ง เผื่อไว้ก่อน เราจะได้ไม่ต้องมาตัดบ่อยๆ เพราะเดี๋ยวเราใช้ 40 มันก็เหลือแค่ 10 กว่าเองเมื่อกี้ ตัดต้นไม้ไม่โดน มีแรงกว่าตัดโดนอีก ประมาณนี้ ประมาณนี้ ไหนเราแวะดูผึ้งของเราหน่อย นี่ได้น้ำผึ้ง แต่ไม่รู้เอาน้ำผึ้งมาทำอะไร บีแว็ก เป็นขี้ผึ้ง ไม่ใช่น้ำผึ้ง อาหาร เอาละ พร้อมแล้วครับ ก็ไปตรงนี้เลย เอาล่ะ นี่ก็เป็นคู่มือการทำเรือ ก็คือไอรอนกับผ้า แล้วก็แบตเตอรี่เราไปเอามาแล้ว ไอรอนเรามีเท่าไหร่ที่เผาค้างไว้ 1 อันถ้วน ไม่เป็นไร ถ้าเราต้องการ เติมน้ำรดน้ำต้นไม้ครับ ดูก่อนนะ เราสามารถ ผลิตผ้าได้ ก็ 8 อัน ผมไปหาแร่เพิ่มก่อน ต้องใช้เหล็ก 20 กว่าก้อนไหม ถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้ หามาแล้วไปเผาอีก ดีนะหาไม้ไว้แล้วเป็นเชื้อเพลิงเนาะ อยู่ก็เกิดสงสัยว่าถ้าผมออกจากเกาะนี้ไปแล้วผมจะกลับมาบ้านผมได้ไหม ถ้าผมออกไปแล้วผมลืมแล้วว่าเกาะไหนคือบ้านของผมอะ เพราะจากที่ดูแล้ว บ้านก็ค่อนข้างเกาะค่อนข้างเยอะเลยนะ โดดไกลแท้เหล็ก9ก้อน เท่ากับว่ามี10ก้อน เราต้องการ15ก้อนไปหามาเพิ่ม จำได้ว่าข้างบนตรงเรือบินเก่ามีเหล็กนี่ไงกองหนึ่ง น่าจะพอแล้วนะครับคุณผู้ชมเรากลับไปเผาเหล็กกันต่อ มาเร็วมากที่แล้วก็รอเหล็กใส่ไม้เข้าไปเพิ่มสักหน่อยก็เอาต้นไม้ไปปลูกเราตัดไปเยอะ อย่าเดินถอยหลังแบบนี้นั่นไงล่ะเกือบตกแล้วไหมล่ะถ้าเดินถอยหลังไปแล้วก็ ซาโยนาระเลยแหละตอนนี้ก็ไม่มีอะไรรอเหล็กเผา รู้สึกวิวๆถ้ารู้สึกวิวๆอยู่เหมือนกันนะความสูงมันก็น่ากลัวแหละนี่ก็ สำรวจรอบๆเกาะอีกสักหน่อยไม่รู้ว่าจะมีอะไรให้เราอีกไหมไก่ตัวหนึ่งน่ารัก ก็คือเกาะของเราก็จะมีเวิ้งใหญ่เวิ้งนั้นแล้วก็เวิ้งใหญ่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ตรงกลางก็จะเป็นบ่อน้ำทะเลสาบนิดหน่อยกับบ้านที่เราสร้างค้อนผมไปไหนเอาค้อนพัง ค้อนพังก็สร้าง จะได้เดินขึ้นง่ายๆไม่ทำแต่แรก โอ้ตรงนั้นน่ะน่าไป เจอแร่ขุดแร่ไปด้วย แต่ผมอยากไปเกาะนั้นน่ะเกาะนั้นมีน้ำตกด้วยอ่ะผมชอบน้ำตกมันอร่อยดี เติมน้ำรดน้ำต้นไม้สักหน่อย น้ำหมดก็เติมใหม่ โตเร็วๆเจ้าพวกเด็กๆ เสียงดูดน้ำนี่มัน ดูดแรงจริงเลย เอาล่ะ ขาดอีก1ก้อน เร็วๆเร็วๆเร็วๆขาดอีก1ก้อน เหล็ก15ไป สร้างเรือบิน อ๋อมีแบต มีบอกเปอร์เซ็นต์แบตด้วย เอาล่ะ <chuckles> ทางเดินน่ากลัว อันนี้ถึงเวลาควบคุมแล้วเดินหน้าถอยหลังกลับหลัง ฮะสว่างต้นไม้การ docking เป็นมาไลท์ชิป ต้องดูลมด้วย คลิกขวาค้างแล้วก็เมาส์จะเป็นการมองรอบๆโอเคต้องดูแบตเตอรี่ เป็นแบตที่ชาร์จตอนกลางวันอันนี้ก็ล็อกอยู่นี่เป็นความสว่างของไฟอันนี้บอกเวลาหรือความสูงนี่ ใช่ ก็ขับยากหน่อยไม่หน่อยหรอกเอาจริงๆอะ เออ เอ้ยลมพัดลมพัดจะไปที่เกาะนั้นไอ้เส้นนั้นคืออะไร อย่าบอกนะว่า ไปที่เกาะไหนแล้วนี่ผมอยู่ไหนเอ้ยไม่แล้วเกาะที่ผมจะไปมันหายไปไหนอ๋อนั่นไง ก็จะมีออกขอบเขตเกาะด้วยประเด็นคือผมจะลงจอดได้หรือไม่ อ๋อไม่ต้องกดค้างอ้าว โอ้ไม่นะ ไปไม่ได้ เพราะว่าโดนล็อกโดย demo เออ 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 กลับหัว กลับหัว แล้วผมจะลอยลงต่ำไหม เพราะมันคุมยาก อันนี้เดินเครื่องไปข้างหน้า ขอตั้งลำใหม่ก่อน เหมือนว่า โอเค กิ้ง ล็อกแล้วเหรอ แล้วผมลงได้จริงๆเหรอ ผมจะลงยังไงอะ ห่างขนาดนี้อะคุณผู้ชม โอ้โห เออ แบบนี้สิ ที่เรียกว่าลงได้ เมื่อกี้ให้กระโดดลงเหรอ โอเค สำหรับคลิป Solar Punk Demo ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ เพราะว่าตัวเกมก็มีให้เล่นประมาณนี้ครับ อย่างที่ทุกคนเห็นว่าพวกบูปินอะไรอย่างนี้เขาก็ล็อกไว้อยู่ ไปเกาะอื่นเขาก็ล็อกไว้ ก็ถ้าตัวเกมเตรียมมา ผมก็อาจจะซื้อมาเล่นให้ทุกคนได้ดู ส่วนตัวระบบเกมดีมากเลยนะครับ ภาพสวย แสงสีสวย แต่บังคับเรือบินยากไปหน่อย ต้องฝึก อันนี้ต้องฝึก ก็ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะครับ จะลงคลิปทุกวัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ